สวัสดีครับวันพุธที่ สิบ พฤษภาคมนะวันนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหนึ่งคู่ครับหยิบมาวิเคราะห์วิจารณ์กัน เกมระหว่างเอซีมิลานพบอินเตอร์มิลานเตะตีสองตรง ก็เตะกันที่ซานซิโร่นะครับสนามเหย้าของทั้งสองทีมแต่ว่าวันนี้เอซีมิลานเนี่ยมีศักดิ์เป็นเจ้าบ้านไปก่อน ฤดูกาลนี้ผลงานสองทีมนี้ก็เบียดกันนะครับถือว่าสูสี แต่ถ้าจะจะดูในช่วงผลงานในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ดูว่าอินเตอร์เนี่ยจะดูจะ มีความร้อนแรงมากกว่า ก็ชนะมารัวๆนะครับตอนนี้ จากรอบที่ผ่านมาจากที่ผมได้ดูฟอร์มของทั้งสองทีมเนี่ย ผมว่าทางเอซีมิลานเนี่ยผ่านนาโปลีมาได้แบบ จริงๆแล้วค่อนข้างจะ ยากลำบากเลยเพราะว่ารูปเกมเนี่ยสู้นาโปลีไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าอาศัยเรื่องของเกมโต้กลับนะฮะเป็น อาวุธเอาไว้หากินนะซึ่งใช้วิธีเดียวเลยนะฮะแล้วก็ผ่านมาได้ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าพวกเขาเล่นอย่างอดทนนะครับสำหรับเอซีมิลาน คือพูดง่ายว่าใครเป็นแฟนเอซีมิลานได้ดูมิลานผ่านนาโปลีมาได้เนี่ยอึดอัดมากนะฮะก็ทั้งเกมเนี่ยได้ได้ครองบอลอยู่ไม่ไม่ไม่นานเท่านั้นนะครับแต่ว่าก็อาศัยจุดเด่นตรงนั้นนะครับผ่านมาได้เพียงแต่ ไอ้วิธีการโต้กลับเนี่ยจะใช้ไม่ได้กับการเจออินเตอร์มิลานเพราะอินเตอร์มิลานของซิโมเน่อินซากี้เนี่ย เป็นบอลเน้นรับเหมือนกัน เป็นบอลจังหวะสองด้วยกันทั้งคู่ครับคืนนี้ แล้วผู้รักษาประตูทั้งไมค์เมยงและทางฝั่งของโอนาน่าของอินเตอร์เนี่ยเหนียวด้วยกันทั้งคู่คือเหนียวแบบผิดมนุษย์มนาครับทั้งคู่เลยผมมองว่าเกมนี้เป็นบอลจังหวะสองเจอกันโกเหนียวทั้งคู่แล้วก็เน้นเกมรับต่ำด้วยกันทั้งคู่ทรงนี้มีแววจะศูนย์ศูนย์นะครับหรือไม่ก็อาจจะใครได้ประตูก่อนแทบจบเลยแทบเช็คบิลเลย แต่ดูแล้วโอกาสยิงประตูหากันยากมากๆบอลแบบนี้ราคาก็เลยมาแบบกักๆเลยนะฮะราคาเนี่ยจากที่ผมเช็คล่าสุดนะตอนอัดคลิปเนี่ยอยู่ที่ อินเตอร์มิลานเนี่ยบุกไปต่ออยู่ที่บวกสิบนะครับหรือเดทเสมอเท่านั้นเองก็ดูแล้วมีโอกาสเสมอครับแต่ถ้าให้ผมเลือกทีมที่มองว่ามีโอกาสที่จะชนะผมเลือกไปที่อินเตอร์มิลาน นะด้วยเหตุที่ว่าเอซีมิลานเนี่ยจุดเด่นของพวกเขาคือเกมโต้กลับเพียงแต่วันนี้จะจะใช้ไม่ได้ผล นะเพราะว่าจะถูกอินเตอร์เนี่ยจัดการในเรื่องของวิธีการเล่นนะครับ ก็คู่นี้ผมชอบไปที่ทางทีมเยือนอินเตอร์มิลานนะครับเชื่อว่า ไม่เสมอก็จะบุกชนะได้นะครับ นี่เป็นตัวเดียวนะครับที่หยิบมาหน้ากล้องส่วนบอลเต็งครับวันนี้ไปกันที่ลีกบราซิลนะฮะก็จะเป็นเกมระหว่าง ครูเซโร่กับฟลูมิเนนเซ่นะครับซึ่งจะเตะกันช่วงเช้า เจ็ดโมงครึ่งนะครับนั้นก็จะเป็นบอลเต็งที่สามารถรับกันได้นะครับใต้คลิปครับมีคำว่าเพิ่มเติมสมัครฟรีนะฮะไม่ต้องเสียตังค์แล้วก็รับคลิปได้ฟรีทุกวันนะครับวันนี้ขอให้สมหวังครับ